ชื่ออังคณานางามค่ะอ่าอยู่สอยดาวค่ะอำเภอสอยดาวจังหวัดจันทบุรี
ปัญหาที่เราเจอมาก่อนหน้านี้คืออะไรคะ
อ่าแล้งค่ะฝนไม่ตก
ไม่ได้น้ำเลย
แล้วเราทำสารไปไม่ได้น้ำเลย
ค่ะทำสารไปเมื่อไหร่คะ
อ่าทำสารไปวันที่สิบสองพฤษภาค่ะ
ค่ะ แล้วก็มาลุ้นมาลุ้นว่ามันจะออกไหม
ใช่ ใช่ค่ะอันนี้พอเราว่าไม่มีน้ำมันแล้งอ่าลำไยก็ยอดไม่เดิน ก็เลยตัดสินใจไปเอาแอมโกของเรามาฉีดค่ะฉีดอย่างเดียว
แอมโกร
ฉีดหนึ่งรอบอ่าฉีดสองรอบรอบที่สาม เป็นแบบนี้เลยค่ะ
ผสมกับอะไรไหม
ไม่ผสมค่ะ
อย่างเดียวสามรอบโอ้อ่าดูนะคะดูดอกนะคะ
ใช่ค่ะ
ดูดอกลำไยนะคะ คือแบบออกทุกต้นนะคะแล้วดกเยอะมากๆค่ะเยอะมากๆเลยนะคะ เป็นฝอยไปหมดเลยค่ะทั้งสวนนี่จะให้ดูนะคะ เขาใช้อย่างเดียวเขาไม่ได้ใช้ไม่ได้ใช้อย่างอื่นเลยแล้วมันแล้งไม่ได้น้ำเลยค่ะเมื่อคืนฝนตกนะคะได้น้ำครั้งแรกเนี่ยค่ะจะยิ่งสะพัดใหญ่เลยนะคะโอ้โหสุดยอดค่ะ